ครับสวัสดีครับ วันนี้สถานีถ่าน พามาเบิ่งการ ตัดไม้นะครับ ครับวันนี้สถานีถ่านมาหาไม้หาฟืนไปเฮ็ดถ่านเนาะครับเนาะ พามาชมเบิ่งนะครับว่า มันเอาง่ายเอายากนะครับเนาะไม้บางต้นก็ง่ายง่ายไม้บางต้นก็ยากไม่ได้ยากหยังเนาะครับเนาะ ยากมดแดงครับ แตนแน่หยังแน่ ครับผม เบิ่งว่ากว่าจะได้ไม้ไปเฮ็ดถ่านเนี่ย บ่ได้ง่ายเสมอไปเนาะครับเนาะกว่าจะมาเป็นถ่าน มื้อนี้เจ้าของเพิ่นให้ฟืนให้ไม้ฟรีนะครับพอมาตัดเอาไม้ ไปเฮ็ดถ่าน แต่ว่า เจอกับ
บางเนี่ยอาจงนู้นบางเล็ก
มดแดงครับทางทีมงานเจอมดแดงครับมื้อนี้แต่สถานีถ่านมีสูตรนะบอกนะครับเนาะว่าเวลาออกทงออกทาเฮ็ดจังไดเนาะครับ นี่เลยครับ สถานีถ่านใส่
ไล่แซนก็ได้
ใบก้อนครับอาจารย์เชื่อบอกว่าไล่แตนก็ได้ครับ คันไปใส่มาใส่ยาพลาดครับ ติดโตไปน้ำครับ เอาติดโตไปน้ำซอยท่านใดนะครับบ่ว่าแต่แตนบ่ว่าแต่มดบ่ว่าแต่ยุง ซอยเฮาใดเนาะครับให้พกติดโตย้ำออกทงออกทาครับซอยใดเลยครับนี่ ผมใส่ผมบ่ได้โฆษณาให้เพื่อนนะครับเด้อ แนะนำว่า ซอยใดครับ ประมาณนี้แหละครับ มื้อ
คนเองก็
นี้รบกันครับมัน มดแดง
เลยสมัย
ครับผม ไม้มื้อนี้สิเป็นไม้อีหุ่มสร้างเนาะครับ แต่ว่า มดแดงบักย่างมหาศาลเลยครับมื้อนี้แต่ดีที่เที่ยงทางทีมงาน พก ใบก้อนมานำครับ แนะนำว่าถ้าออกทงออกทาใส่ใบก้อนได้เลยครับ บ่ผิดหวังครับ ฉีดนิดๆน้อยๆก็พอซอยได้ มดแดงหลายแห้งมานี่ แล้วก็ได้ฉีดใบก้อนใส่ไปแล้วนะครับฉีดยาฆ่า ยุงไปแล้ว จังสิเอาได้นะครับ แนะนำสูตรง่ายๆสไตล์สถานีถ่านนะครับได้ง่ายๆแบบบ้านๆเฮานะครับ ย่ำลงทงลงทาก็ ฉีดแตนฉีดหยังได้ เพราะว่างาน สิแล้วบ่เสียเวลา นะครับเนาะ อันนี้เป็นสูตรเคล็ดลับง่ายๆของสถานีถ่านนะครับ ยามไปเอาไม้เอาฟืนก็ พกไปหน่อยนึงก็ดีครับ ประมาณนี้นะครับ เอาไปฉีด ซอยงานของท่านให้เร็วขึ้นได้เนาะครับเนาะ แต่ผมบ่รู้ว่าทางทีมงานทางอื่นเพิ่นใส่อีหยังกัน ผู้ใดมีสูตรใดก็แนะนำบอกกันมาเนาะครับเนาะ เป็นวิชาเป็นวิธีสำหรับการไปเอาไม้เอาฟืน เฮ็ดถ่านบ่ให้เสียเวลา เฮาก็ได้แนะนำทางผู้ที่ สนใจ เผาถ่านก็ เอาไปใช้เป็นวิธีเป็นประโยชน์ ในการตัดไม้ได้นะครับเนาะ ครับ สำหรับวันนี้สถานีถ่านพาชมการตัดไม้เพียงเท่านี้ครับ ครับ วันนี้สวัสดีครับ